นี่เห็นไหม มันเริ่ม นี่ดู เห็นไหม เริ่ม ดูดิ อ่ะ ใหญ่จริงแล้วนี่คือเป็นรอบทุบดามขึ้นมานะ โอเค สวัสดีครับ ผมเจ้าชายกุ๊บนะครับ เพื่อนๆ ก็วันนี้นะครับ เรากลับมาล่าปูกันอีกแล้วนะฮะ แต่ กุ๊บไม่ได้ล่าปูมา อาทิตย์หนึ่งนะฮะ และกุ๊บก็ออกมาแล้วอาทิตย์หนึ่ง ไม่มีปูเลยนะฮะ แต่ดูวันนี้ดิ คลื่นโคตรใหญ่ อันนี้คือในในฝั่งอะนะ คือข้างนอกเนี่ย เป็นลูกคลื่นเลย เห็นไหม คือในก็อาจจะมองไม่ชัดนะครับ แต่ว่า คลื่นแบบ แรงมาก อันนี้คือมันหลบป่าอยู่นะฮะ คือกูก็จะมาหาคลิปให้เพื่อนๆดูนั่นแหละนะฮะ แต่ว่ากูพยายามแล้วนะครับ ย้ายป่าก็แล้ว ย้ายไปที่อื่นก็แล้ว ไม่มีปูเลยนะฮะ วันนี้ก็เลยกลับมาตายรัง แล้วก็ไม่คิดว่าวันนี้จะได้ เพราะว่า อย่างที่ข่าวออก วันนี้คือวันที่สิบ อ่า สิบสอง วันนี้คือวันแม่นะครับ วันนี้คือวันแม่วันศาสตร์จีนนะฮะ กูก็ออกมา ถ่ายคลิปแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะได้นะครับ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปตั้งแต่แรกที่กูมาบุกป่า คือวันนี้กูมาบุกมาบุกป่านี้ ป่านี้ ป่านู้น แล้วก็ ป่านี้นะครับ สามป่า แต่ก็คือแบบกระจายความเสี่ยงนะครับ ป่าละนิดป่าละหน่อย ให้ดูตอนนี้คือน้ำแบบ คือตรงเนี้ยไอ้ที่กูยืนอยู่ตรงเนี้ย ปกติมันสูงแค่แบบ ไม่ถึงหัวเข่านะครับ แต่วันนี้ก็คือจะเกือบเอวแล้ว แล้วมันก็ยังไม่หยุดขึ้นนะครับ น้ำ น้ำยังขึ้นอยู่ แล้วกูก็ยังเก็บรอบไม่หมด แต่เมื่อกี้คือกูจะถ่ายตั้งแต่อยู่ป่านู้นแล้ว แต่มันถ่ายไม่ได้นะครับ ก็เนี่ยเรือโยกอย่างเงี้ยตลอดเลย แล้วคลื่นแรงมาก กูกลัวเชือกที่ล่ามเรือมันมันขาด กูก็เลยย้ายมาป่านี้เพื่อที่จะ บังคลื่นนะฮะ ที่กุ๊บจะหาวันนี้ มันมีผลงาน มันมีผลงานที่ว่าไม่ใช่แค่แบบผลงานอะ แบบผลงานแบบเนี้ย ก็ธรรมดาถูกไหม คืออย่างเงี้ยมันได้ทุกวันอยู่แล้วนะฮะ แล้วนี่กูบอกกูออกมาเจ็ดวันแล้วกูไม่ได้เลยเนี่ย ไม่ใช่ว่า ไม่ได้สักตัวนะ มันจะได้ไซส์ประมาณเนี้ยไซส์แบบ อ่า ปูกลาง ปูดำแค่นั้น นะ ปูดำปูสามปูสี่อะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป แต่ว่าเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือได้ปูประมาณสัก อ่าสี่สิบห้าสิบตัวแต่มันไม่ใหญ่ไง แล้วมันเจ็ดวันน่ะ เฉลี่ยวันหนึ่งแค่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ แล้วก็ลูกปูปล่อยบ่อเยอะมากเจ็ดวันที่ที่ผ่านมาเนี่ยกูปล่อยบ่อไปประมาณสามร้อยกว่าตัว คือเยอะมากแต่ถ้าเกิดกูเก็บหมดเนี่ย เก็บทุกตัวทุกไซส์เลยนะ เป็นพัน นะฮะ เพราะว่า นี่เป็นวันแรกที่ลอบอยู่ในเรือ เจ็ดวันที่ผ่านมาคือไม่ได้เอาลอบไว้ในเรือเลย เข้าป่า เนี่ยมาเก็บแบบเนี้ย แล้วก็ไปวางต่อ ไปวางแนวร่อง พอน้ำเริ่มขึ้นก็เก็บจากแนวร่องเข้าป่า อย่างนี้ทุกวันนะฮะ เพราะว่ากูจะหาว่า ปูมันอยู่แนวไหนจะได้อัดคลิปให้เพื่อนให้เพื่อนๆดูนะฮะ แต่นี่คือที่กูมามาวางในป่าเนี่ยคือกูเพิ่งย้ายมาจากที่อื่นนะครับ ที่ไม่ใช่แถวนี้แล้วก็ไม่เคยถ่ายในคลิปด้วย คือกูอยากเปลี่ยนแนวบ้างเอ้ยขอขอพูดเยอะหน่อยนะเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยมึงกลับมาแล้วมึงพูดมากฮะ คือกูอยากจะเปลี่ยนแนวบ้างกูถ่ายเองอ่ะกูยังเบื่อเลย แล้วเพื่อนๆดูอ่ะไม่เบื่อ ถูกไหม กูก็เลยว่า จะย้ายแนว กูเคยไปดักที่ไหน นอกจากที่นี่กูก็จะกลับไปดักที่นั่นต่อนะ แต่ว่า ไม่มีเหมือนกันนะฮะ แล้ว กูขอเอาแค่จังหวัดเอาแค่อ่า จังหวัดตราดนะ พุน้ำขาว อ่าวใหญ่อ่าวช่อ เป็ดใน เอาแค่เนี้ย ใคร ล่าปูอยู่ ไม่ต้องเซียน ไม่ต้องเก่ง หรือคุณมีคนที่คิดว่าคนนี้เซียน คนนี้เก่ง แนะนำทักเข้ามาใน Facebook ได้นะครับ เพจ iKRUFF KT ก็ได้ หรือว่า ไอ จี อ่า ช่องก็ได้ iKRUFF KT ทักเข้ามาเลยเดี๋ยวกูไปถ่ายคลิปด้วยนะฮะ เพราะว่า กูเริ่มเบื่อกับแถวนี้แล้วอะ ยุงเยอะมากเลย คือวันนี้กูต้องรีบมาเก็บลอบเพราะว่าเดี๋ยวกูจะไปไหว้ ไปไหว้ คือวันนี้เป็นวันศาสตร์จีน กูต้องไปไหว้นะฮะ ก็เลยต้องรีบมาเก็บลอบก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ทันเขา มาเข้ามาเนื้อเรื่องกันดีกว่า สาเหตุที่กูถ่ายคลิปวันนี้นะครับ ก็คือ ไอ้เจ้าตัวนี้ เห็นไหมหนึ่งตัว นี่ กล้ามขนาดนี้ ตัวนี้อยู่ประมาณสักไซส์ปูดำปูสามประมาณแค่นั้นนะครับ ไม่ได้หนักไปฝ่านี้ละ นี่ นะนี่ หนึ่งตัว ก็ยังเล็กเนาะ นี่ นี่ เมีย เมียไข่ เดี๋ยวกางให้ดูแป๊บหนึ่ง ขอวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ นี่ เห็นไหม มันเริ่ม คือปกติที่กูได้ปูเนี่ยไซส์ปูสี่ปูห้าปูเจ็ดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่กูจะได้เป็น ปูตัวผู้นะฮะ แต่นี่คือตัวเมีย นานๆจะหลุดมาสักทีหนึ่งที่มันไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ดูดิ นะ ทำไงดี นี่ แจม แต่ว่ากูยังกูยังไม่ได้เช็คว่า มันแน่นหรือไม่แน่นนะครับ อ่า นี่ ดู เห็นไหม เริ่ม ดูดิ อ่ะ ใหญ่จริง แล้วนี่คือเป็นรอบที่กุ๊บดามขึ้นมานะ นี่ คือแบบใหญ่มากอะ เดี๋ยวมาว่าถึงเรื่องดามรอบ เดี๋ยวค่อยว่ากัน คือตอนนี้กุ๊บกุ๊บใส่กล้องไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันโยกอะมันโยกตลอดเวลา แต่ตอนนี้กุ๊บอยู่ในน้ำอยู่เลย ไหนดูสิทำวิธีไหนได้บ้าง เห็นไหม very good เห็นไหมดูดิ มันโยกตลอดเห็นไหม คือแบบ คลื่นมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ มากูขออนุญาตมัดตัวนี้ก่อน อาจจะเห็นกูมืดๆหน่อยนะ ถ้าเกิดกูมาช้านะ มันออกแน่ๆ เพราะว่ารอบขาดแล้วอันเนี้ย ดูดิ <coughs> ดู มา มันใหญ่จริง แต่ตัวเมียไง กล้ามมันเล็กนะครับ เนี่ยกล้ามมันแค่นี้เอง สู้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ ตัวเมื่อกี้ตัวเล็กกว่า แต่ว่ากล้ามใหญ่เห็นไหม อันนี้คือปูป่าร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหม เดี๋ยวมัดก่อนเราค่อยเทียบกันหน้านะ เทียบตอนนี้บรรลัยเลย มา <coughs> ระหว่างนี้ เดี๋ยวกูจะมาว่า คือมันเคยมี เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรกูหรอกนะ แต่แบบ เขาแค่ประมาณว่า เฮ้ยทำไมไม่ซื้อรอบใหม่วะ ทำไมต้องมาดามรอบ มาดามรอบคือการมา เดี๋ยวให้ดู เนี่ย อันนี้คือการดามรอบเห็นไหม เนี่ย เห็นลวดปะ เนี่ย อันนี้คือการดามรอบ แบบรอบรอบหักตรงนู้นเอาไม้มาดาม รอบหักตรงนี้เอาเหล็กมาดามอะไรอย่างเงี้ย คือ ทำไมไม่ซื้อใหม่ นะฮะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกคือ ด้วยที่ว่าเขา เขาไม่ใช่สายเดินป่านะครับ คือถ้าเกิดเป็นเรือเป็นเรือใหญ่จริงๆอ่ะเขาจะไม่ดามรอบกันหรอก เพราะว่า เวลาดึงรอบเข้ามาเนี่ย มันจะทำให้รอบพังมากกว่าเดิม เข้าใจปะ เวลาเราสาวรอบอยู่บนเรือ กระแสน้ำกับกระแสเรือมันทวนกันอ่ะ จะทำให้แบบไอ้รอบที่ดามมามันใช้ได้ใช้ต่อได้ไม่นาน เวลารอบเรือใหญ่ๆเขาหักเขาก็ทิ้งกันเลยหรืออาจจะเป็นขายแบบ ขายพวกเนี้ยเดินป่าเนี่ย เอามาดักในป่ากันอะไรอย่างเงี้ย แต่ของเราคือเราไม่ได้ออกไปข้างนอกไงแล้วเราไม่ใช้เรือเครื่องอ่ะ เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องทิ้งเพราะเราดามได้ถูกป่ะ นี่ ก็เลยแบบมาดามรอบกัน ไม่ทิ้งนะครับ กูไม่ทิ้งรอบเลยนี่ดูเทียบกันหน้าเห็นไหมเนี่ย ตัวขนาดนี้ ตกน้ำปุ้ม นี่ เห็นไหม ดูดิ ตัวโคตรใหญ่เลย แล้วแน่นด้วยนะแน่นด้วย คือกุ๊บจ้าพาเพื่อนเข้าไปในป่าก็มันกระไรอยู่อ่ะดูดิ นะ กูไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะฮะ ก็เลยแบบ เนี่ยต้องแก้ไขกันไปตามสเต็ปไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่ามันมีในป่าอีกเดี๋ยวกูออกมาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวกุ๊บจะ เดี๋ยวจะย้ายเดี๋ยวกุ๊บก็ลุยลุยไปเลยเนี่ย แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดได้ผลงานกูเอามาเอามาอวดเพื่อนๆอีกทีนะฮะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กุ๊บด้วยนะฮะขอโทษทีนะครับที่พูดมากไปหน่อย คิดถึงเพื่อนๆคลิป คลิปที่จะ on วันที่สิบสาม เนี่ย on วันเสาร์เนี้ย คือยังไม่ได้ on นะ กุ๊บจะถ่ายคลิปล่วงหน้า กุ๊บจะจะตั้งโพสไว้ล่วงหน้าเพื่อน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 ๆส่วนใหญ่ที่จะมาคอมเมนต์ก็คือแบบ พี่วันนี้พายุแรงไหม หมายถึงว่าในคลิป แบบเอ้ยทำไมในคลิปพายุแรงจังคือ มันเป็นช่วงที่พายุเข้าช่วงนู้น ไม่ใช่ กูไม่ได้ถ่ายวันนี้ลงวันนี้ กูถ่ายวันนี้ ตัดอาทิตย์หน้า ลงอีกอาทิตย์นึง เนาะ เข้าใจกันเนาะ อย่างคลิปเนี้ยถ่ายวันที่สิบสอง สิบเอ็ด สิบสอง วันนี้วันที่สิบสองแม่ ถ่ายวันที่สิบสอง กุ๊บจะลงอีกทีก็ วันที่สิบ ยี่สิบ เออ ประมาณนั้นคร่าวๆนะฮะ กูจะเว้นไว้ประมาณสองอาทิตย์ อาทิตย์ครึ่งถึงสองอาทิตย์ เพื่อที่จะไม่ให้หมาตรงนี้แตก เออ เข้าใจเนาะ ก็เนี่ยเดี๋ยวกูจะไปเก็บรอบต่อเดี๋ยวยังไงก็ รอติดตามชมนะครับ วันนี้จะพูดเร็วหน่อย โลกๆหน่อย ตื่นเต้นนิดๆนะฮะ ขอโทษด้วยนะครับ ป่ะ โอเคครับ เมื่อกี้ก็ลืมปิดคลิป ก็วันนี้นะฮะ เท่าที่เห็นเมื่อกี้เลย ไม่มากไม่มายนะฮะ ก็เดี๋ยวจะหาทำเล หาคอนเทนต์ คือไม่ได้หาหรอก คือเรารู้อยู่แล้ว แค่มันไม่มีของนะฮะ <coughs> ก็ วันนี้ได้ปูมาห้าตัว นะฮะ แต่ว่าได้พี่บึกมาตัวนึงก็คุ้มแล้วนะฮะ รอบตอนนี้กุ๊บเหลือ ก็เหลือสามสองเหมือนเดิมอะ มันพังแล้วก็ทิ้ง พังแล้วก็ดามแล้วก็เสริม ก็สามสองเหมือนเดิม สามสองลูกนะฮะ แล้วก็ยังใช้เหยื่อปลากระบอกเหมือนเดิมนะฮะ คือ ตอนนี้กูมีคอนเทนต์ แล้วก็ได้ถ่ายไปแล้ว แต่ว่ามันไม่มีผลงาน กูก็เลยลบทิ้งนะฮะ แล้วก็กำลังจะถ่ายใหม่ จนกว่ามันจะมีของนะฮะ คือไม่ใช่ว่าทำเลไม่มีของนะครับ แต่ว่าสภาพอากาศมันแย่นะฮะ แล้วยิ่งวันนี้ ที่ตราดพายุเข้าอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้ว มันจะตกทุกๆเนี่ย เดี๋ยวก็ตกแล้ว มันได้เวลามันอ่ะ ก็ตก นะฮะ ก็เพื่อนๆ คนไหนนะที่ ได้ผลงานเยอะมากน้อยอะไรยังไงก็อัปเดตกันบ้างนะฮะ ทุกที่เลยนะฮะ อัปเดตกันหน่อย อยากรู้เหมือนกันว่า เพื่อนๆได้ ผลงานกันไหมนะฮะ ก็มีบางคนก็บอกว่า เอ้ย ที่เนี่ยผลงานเยอะมากเลย แต่อีกที่ก็แบบว่า ที่นี่ก็น้อยเหมือนกันนะฮะ คือมันด้วยที่สภาพอากาศด้วยเนาะ เราก็ยังวัดอะไรไม่ได้ว่ามันมีมากมีน้อยอะไรยังไง นะฮะ แล้วก็ขอฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือ คลองน้ำขาว ตั้งแต่นี้เลย ตั้งแต่คลองเป็ด คือถ้าเกิดคนท้องถิ่นจะรู้ว่าคลองเป็ดอยู่ตรงไหนนะฮะ ตั้งแต่คลองเป็ดยาวไปถึงน้ำศอกเนี่ย ใครล่าปูนะฮะ อยากแบบให้กูไปถ่ายด้วย ทักมาหาเลยได้เลยนะครับ ก็เพจ YouTube ไอ จี iKRUFF KT นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นล่าปู ล่าปลาได้หมดอะไรก็ได้นะฮะก็เกี่ยวกับทะเลแค่ทะเลล้วนๆนะ ไม่เอาน้ำจืด น้ำจืดไม่ไม่ทำ เพราะว่าคนทำน้ำจืดเนี่ยครึ่งประเทศ แต่คนทำน้ำน้ำเค็มเนี่ยมี มีแค่แนวตะเข็บถูกปะ เออ ก็จะประมาณนี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ